เรื่องแสงกระสือที่ประเทศลาว มีอยู่ช่วงหนึ่งเข้าพรรษาใหม่ๆโน่นนะที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะ โอ้ยคนตายเรียงวัน เรียงวันเลย ตายหกเจ็ดคนแล้ว แล้วกลางคืนมานี่ โอ้ย แสงดวงใหญ่มาเลยอ้อมหมู่บ้านทุกคืนเลย ไปที่ไหนคนสลบที่นั่น ทั้งพระทั้งโยมไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันละ ก็ต้องมาหาหลวงปู่จะมานิมนต์ให้หลวงปู่กลับไป โอ้ยไม่กลับไปหรอก กลับไปเอาหินกลับทรายมา ให้ไปเอาที่นครพนมพุ่นเด้อมา เขาก็เลยต้องวิ่งรถกลับมาจากหลวงปู่ไปนครพนม กลับไปเอาหินเอาทรายมา เอามาสองกระสอบ ทีนี้หลวงปู่ก็อธิษฐานให้ แล้วก็ให้ไป โอ้ยมันกลัวจนไม่ได้หลับได้นอน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แจกกันคนละถุงช่วยกันหว่าน วันหลังมามันหายหมด โยมก็บอกว่า หลวงปู่ครับ พวกนี้มันผีเร่ร่อนหรือผีประจำถิ่นหรือครับ หลวงปู่ก็บอกว่า โอ้ยไอ้ผีพวกนี้มันมาจากฝั่งลาวเลยข้ามแม่น้ำโขงมา โยมก็ตกใจโอ้โห หลวงปู่ก็บอกว่า พวกนี้ร้ายมากเลย พวกพระในพื้นที่ ไม่มีปัญญาแล้ว จึงมาขอเอาหินเอาทรายที่เสกให้ไปหว่านเอา รอบบ้านหายเงียบไปเลยเขาว่านะ และก็สายสิญจน์ให้ไปแจกกัน บังเอิญมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งได้สองขวบ นั่งอยู่ พอแสงนั้นมันพุ่งมา สลบลงกับที่เลยเขียวขึ้นเลย ตาค้าง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งมีเหรียญหลวงปู่คล้องคอเลย เด็กฟื้นขึ้นมาเลย มันเอากันแบบสดๆกันหลายคนเลยนะ ที่นั่นนะ คนมันไม่เชื่อนะ ได้เหรียญหลวงปู่ไป มันก็ไม่ได้ผล มันเป็นอย่างนั้น โอ้ยนั่งอยู่ดีๆนี่หัวขมำลงไปกับที่เลยตาย ตายแล้วเขาก็เอาไปเอ็กซเรย์ดูไม่มีตับ มันกินตับหมดเลย ผีมันมาจากเมืองลาว มันร้ายกาจมาก พวกผีนี่ พวกผีกระสือ มันมาเป็นแสงเลยนะ โอ้ยแสงนี่ดวงใหญ่มากเลย ผ่านไปที่ไหนคนสลบเป็นแถวเลย โยมก็บอกว่า แล้วคนพวกนี้เขาเป็นได้ยังไงครับหลวงปู่ พวกที่เขาเป็นปอบเป็นกระสือนี่ครับ หลวงปู่ก็ตอบว่า พวกนี้มันเป็นตั้งแต่ยังเป็นคนแล้ว พวกนักเลงโตนี่แหละไปเรียนวิชาอาคมมาวิชาพวกนี้เป็นวิชามาร มารนี้ทำให้เป็นผี แต่ก่อนมีลุงคนหนึ่ง ลุงหลวงปู่นี่แหละไปเรียนวิชาอาคมมา ปืนยิงไม่เข้านะ ทีนี้พออยู่อยู่มาก็เข้านะ เขาไม่ให้ไปกินพวกอาหารสด แต่แกไปกินวิชานี้มันเลยทำให้กลายเป็นผีแก่กล้าเลย วันไหนไม่ได้กินเนื้อสดๆนี่ นอนหลับไปก็ฝันว่าไปกินคน พอฝันว่าได้กินคนแล้วก็กลายเป็นปอบ แล้วไปเข้าคนที่อยู่โน่น แล้วเขาก็เอาหมอผีมามัด เขาถามว่าชื่ออะไร ก็บอกเขาละทีนี้ เพราะเขาตีเอา พออยู่มามันเดือดร้อนแกก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยไปหาพระทำพิธีและทำน้ำมนต์ให้เพื่อล้างอาถรรพ์จึงหายเป็นปกติ ถอดจากเทปเรื่องเล่าหลวงปู่ใหม่อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา